สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนี่ วันนี้มาแปลกนิดนึงเพราะว่าตรงนี้คือห้างเอฟพนานนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราไปสะพานเหล็กมาอีกแล้วนี่คือตัวนี้เลย นี่คิริวซาก้าแล้วก็ มอทราลาวานั่นเอง จากมาวินทอยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า เริ่มจากมอทราลาวาก่อน นี่แกะได้แล้วมันก็จะเป็นตัวแบบนี้ เฮ้ยน่ารักดีเป็นโมเดลตั้งโชว์สำหรับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามอทราหนึ่งเก้าเก้าหกหรือเปล่า แต่ผิวมันแข็งดีต่อไปก็คือคิริวซาก้านั่นเอง นี่ก็จะ โอ้โหแกะโคตรยาก โอเคได้แล้ว ไม่แน่ใจว่า action figure หรือเปล่า เฮ้ยขยับมือได้ หัว มองอะไรอยู่ คิริวน่าจะ อ๋อ นี่ตอนที่ยังไม่โกรธ ถ้าตอนที่โกรธแล้วต้องเป็นตาสีแดง อันนี้เป็นตาสีอะไรนะ สีเหลือง
ปีไรปีไร
สีเหลืองนี่คือปืนของซาก้านั่นเอง ขยับหัวไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้ว เฮ้ยเหมือน Ready Player One Mecha Godzilla เลย ลองเอามาสู้กันดิว่าใครชนะ นี่อ้าว เอ้ยอย่า มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำพุนะ เป็นน้ำพุแล้วก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวตัวที่เหลือจะรีวิวที่บ้านนะ บ๊ายบาย